EIC กังวลพบสัญญาณครัวเรือนไทย รายได้โตไม่ทันรายจ่าย EIC ธนาคารไทยพาณิชย์ระบุว่าหนี้ครัวเรือนไทยณไตรมาส 2 ปี 2022 อยู่ที่ 14.76 ล้านล้านบาท ขยายตัว 3.5% YOY มีทิศทางการชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องหลายไตรมาส โดยขยายตัวต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก่อนเกิดวิกฤตโควิด และเพิ่มช้าสุดในรอบ 18 ปี จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สัดส่วนหนี้ครัวเรือนไทยต่อ GDP ลดลงต่อเนื่องมาอยู่ที่ 88.2%ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นผลจาก nominal GDP ที่ดีขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ หลังผ่อนคลายนโยบายควบคุมโรคและเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ รวมถึงผลด้านราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นมากในปีนี้ หากพิจารณาการขยายตัวของสินเชื่อครัวเรือนในระบบธนาคารไทยพาณิชย์ในไตรมาสที่ 2 พบว่าชะลอลงเกือบทุกหมวดค่ะ โดยเฉพาะสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลแม้ว่าจะชะลอลงบ้าง แต่ก็ยังถือว่าขยายตัวสูง ส่วนหนึ่งเนี่ยสะท้อนแนวโน้มการกู้ยืม เพื่อใช้จ่ายทดแทนการขาดสภาพคล่อง ในภาวะรายได้ฟื้นตัวไม่ทันรายจ่าย ในขณะที่สินเชื่อบัตรเครดิตขยายตัวเร่งขึ้นจากการใช้จ่ายที่ฟื้นตัว ขณะที่รายได้ฟื้นช้ากว่ารายจ่าย และเป็นปัจจัยกดดันปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยในระยะถัดไป โดยผลสำรวจจาก EIC Consumer Survey 2022 พบว่าข้อแรกในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาค่าครองชีพคนไทยสูงขึ้นต่อเนื่อง สวนทางกับรายได้ ผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่ยังไม่เพิ่มขึ้น ก็คือผู้บริโภคเกือบ 2 ใน 3 มีรายได้ไม่เท่ากับก่อนเกิดวิกฤตโควิด โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย จะมีรายได้ที่ฟื้นช้ากว่ากลุ่มคนที่มีรายได้สูงค่ะ 2 ในช่วง 6 เดือนข้างหน้าผู้บริโภค 43.8%คาดว่ารายได้จะโตไม่ทันรายจ่าย ส่งผลให้ต้องเผชิญปัญหา 3 ด้าน ได้แก่ปัญหารายได้ไม่พอรายจ่าย ปัญหาเงินออมลดลง และปัญหาการชำระหนี้ทำให้ครัวเรือนเหล่านี้มีสภาพคล่องรองรับค่อนข้างน้อย และมีความเสี่ยงที่จะก่อหนี้เพิ่มในอนาคตค่ะ ทั้งนี้ EIC ประเมินว่าสัดส่วนหนี้ครัวเรือนไทยต่อ GDP จะปรับลดลงต่อเนื่องอยู่ที่ 86-87% ณ สิ้นปี 2022 ตามการเติบโตของ nominal GDP ที่เป็นผลจากแนวโน้มเงินเฟ้อสูงเป็นหลัก โดยวิธีการแก้ก็คือยึดหลักลดก่อนหนี้ชะลอรายจ่าย สร้างรายได้ยั่งยืน เริ่มตั้งแต่นโยบายปัจจุบันที่ภาครัฐสนับสนุนมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ให้สอดคล้องกับกระแสรายได้ในอนาคตของลูกหนี้ นโยบายระยะปานกลางมุ่งส่งเสริมวินัยการเงิน และสร้างความรู้ทางการเงิน ลดการพึ่งพาหนี้นอกระบบ และเพิ่มโอกาสเข้าถึงหนี้ในระบบค่ะ รวมถึงนโยบายระยะยาว ส่งเสริมทักษะและโอกาสในการแข่งขันของแรงงาน ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด เพื่อเพิ่มรายได้ให้เพียงพอ ค่าใช้จ่ายและภาระหนี้ที่สูงขึ้นค่ะ